รู้ไหมครับ คนไทยทุกช่วงวัย จมน้ำเสียชีวิตถึงวันละ10 คน ไม่ว่าจะเป็นจมน้ำในถังน้ำ โอ่งสระน้ำ ห้วย หนอง คลอง บึง ทะเล แม้กระทั่งสระว่ายน้ำ และไม่ว่าจะวัยเด็กเล็กเด็กโต หรือวัยผู้ใหญ่ก็สามารถจมน้ำได้นะครับ และเพื่อให้คนไทยทุกวัยปลอดภัยไม่จมน้ำ เราขอมอบ3คำจำขึ้นใจได้แก่ เด็กเล็กปฐมวัยจงจำไว้ว่า อย่าใกล้ อย่าเก็บ อย่าก้ม อย่าใกล้ อย่าปล่อยให้เด็กอยู่ใกล้แหล่งน้ำตามลำพัง แม้ว่าจะเป็นแหล่งน้ำขนาดเล็กก็ตาม เช่น ถังน้ำ กะละมัง แอ่งน้ำขัง บ่อปลา อย่าเก็บ สอนให้เด็กไม่เก็บของเล่นที่อยู่ในน้ำ หรือเดินตามเป็ด ตามสุนัขลงไปในน้ำ อย่าก้ม สอนให้เด็กอย่าก้มลงไปในถังน้ำ หรือโอ่งน้ำ และควรปิดฝาถังที่มีน้ำ หรือเทน้ำทิ้งหลังใช้งาน เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กหัวทิ่มลงน้ำและจมน้ำครับ สำหรับเด็กวัยเรียนจงจำไว้ว่า ตะโกน โยน ยื่น ตะโกน เมื่อเห็นคนจมน้ำต้องเรียกให้ผู้ใหญ่มาช่วย ห้ามกระโดดลงไปช่วยด้วยตัวเองเด็ดขาด โยน หาอุปกรณ์ที่สามารถลอยน้ำได้ โยนลงไปช่วยเหลือ เช่น ห่วงชูชีพ แกลลอนพลาสติกเปล่า ขวดน้ำพลาสติกเปล่า ยื่น หาอุปกรณ์ที่มีความยาว เช่น ไม้ หรือท่อยาว ยื่นให้คนที่ตกน้ำจับ ส่วนวัยผู้ใหญ่จำไว้ว่า ชูชีพ กด งดดื่ม ชูชีพ ใส่เสื้อชูชีพ หรือเสื้อพยุงตัวทุกครั้งที่เดินทาง หรือทำกิจกรรมทางน้ำ หากไม่มีเสื้อชูชีพ หรือเสื้อพยุงตัว ให้ใช้อุปกรณ์ที่ช่วยลอยน้ำ เช่น แกลลอนพลาสติก หรือขวดน้ำพลาสติก กฎ ปฏิบัติตามกฎระเบียบ คำเตือน หรือข้อแนะนำทุกครั้งก่อนลงน้ำ เช่น ไม่เล่นน้ำบริเวณที่มีธงแดง หรือมีคลื่นลมแรง หรือมีคลื่นย้อนกลับ ไม่ว่ายน้ำเวลากลางคืน ไม่ลงเล่นน้ำในบริเวณที่ไม่คุ้นเคย หรือไม่รู้ความลึกของน้ำ งดดื่ม งดดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เมื่ออยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือลงไปในน้ำ เพราะการจมน้ำป้องกันได้ มาช่วยกันปฏิบัติตามคำแนะนำ3คำจำขึ้นใจ เพื่อทุกวัยปลอดภัยไม่จมน้ำกันนะครับ